มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน ที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีการที่สำคัญ เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของบัณฑิตทุกท่าน ดังนั้นเพื่อให้พิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มหาวิทยาลัยจึงได้กำหนดข้อปฏิบัติในเรื่องของการแต่งกายของบัณฑิต และขั้นตอนการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรดังนี้ การแต่งกายของบัณฑิต การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ ผู้ที่ดำรงตำแหน่งข้าราชการทหาร ข้าราชการประเภทอื่น พนักงานราชการ พนักงานของรัฐ หรือบุคคลที่มียศว่าที่ ยศชั้นสัญญาบัตร ให้ใช้เครื่องแบบปกติขาวตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สวมทับด้วยชุดครุยตามแถบสีประจำสาขาวิชา และระดับการสำเร็จการศึกษา การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตที่ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิตชาย สวมชุดสูทสากล สีกรมท่า ด้านในสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนยาว ผูกเนคไทสีกรมท่า สวมกางเกงขายาว สีกรมท่า แบบทรงสากล สุภาพ สวมทับด้วยชุดครุย ตามแถบสีประจำสาขาวิชา และระดับการสำเร็จการศึกษา สวมถุงเท้าสีดำ ข้อยาว ไม่มีลวดลาย สวมรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ไม่มีเหล็กหรือโลหะ ไม่มันวาว การแต่งกายของดุษฎีบัณฑิต และมหาบัณฑิตหญิง สวมชุดสูทสากล สีกรมท่า ด้านในสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนยาว สวมกระโปรงทรงเอ สีกรมท่า ความยาวต่ำกว่าเข่า 3 นิ้ว สวมถุงน่องเต็มตัว สีธรรมชาติ สวมทับด้วยชุดครุย ตามแถบสีประจำสาขาวิชา และระดับการสำเร็จการศึกษา สวมรองเท้าหนังหุ้มส้น สีดำ หัวตัด ไม่มีลวดลาย ไม่มีเหล็กหรือโลหะ ไม่มันวาว ความสูงไม่เกิน 2 นิ้ว การแต่งกายของบัณฑิตชายที่ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ สวมเสื้อราชปะแตนและกางเกงขายาวสีขาว แบบทรงสากลสุภาพ ติดกระดุมสีเงิน ลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ติดแผงคอและประดับเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยบนแผงคอ สวมถุงเท้าสีดำ ข้อยาว ไม่มีลวดลาย สวมรองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำ ไม่มีลวดลาย ไม่มีเหล็กหรือโลหะ ไม่มันวาว สวมทับด้วยชุดครุย ตามแถบสีประจำสาขาวิชา และระดับการสำเร็จการศึกษา การแต่งกายของบัณฑิตหญิงที่ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนสั้นเพียงข้อศอก ปลายแขนปล่อยตรง ไม่รัดรูป ติดกระดุมสีเงิน ลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมเสื้อชั้นในและเสื้อซับในสีขาว ไม่มีลวดลาย สวมกระโปรงทรงเอ ไม่รัดรูป สีกรมท่า ไม่มีลวดลาย ชายเสมอกัน ความยาวต่ำกว่าเข่า 3 นิ้ว สวมเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงิน มีลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมถุงน่องเต็มตัว สีธรรมชาติ สวมรองเท้าหนังหุ้มส้น สีดำ หัวตัด ไม่มีลวดลาย ไม่มีเหล็กหรือโลหะ ไม่มันวาว ความสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมทับด้วยชุดครุย ตามแถบสีประจำสาขาวิชา และระดับการสำเร็จการศึกษา การแต่งกายของบัณฑิตหญิงมุสลิม สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนยาว ติดกระดุมแขนเสื้อ ไม่รัดรูป ติดกระดุมสีเงิน ลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย และกลัดกระดุมคอเสื้อ สวมกระโปรงสีกรมท่ายาวหุ้มข้อเท้า ไม่มีลวดลาย สวมเข็มขัดหนังสีดำ หัวเข็มขัดสีเงิน มีลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมผ้าคลุมฮิญาบสีขาว สวมถุงน่องเต็มตัว สีธรรมชาติ สวมรองเท้าหนังหุ้มส้น สีดำ หัวตัด ไม่มีลวดลาย ไม่มีเหล็กหรือโลหะ ไม่มันวาว ความสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมทับด้วยชุดครุย ตามแถบสีประจำสาขาวิชา และระดับการสำเร็จการศึกษา การแต่งกายของบัณฑิตตั้งครรภ์ สวมเสื้อเชิ้ตสีขาว แขนสั้นเพียงข้อศอก ปลายแขนปล่อยตรง ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง ติดกระดุมสีเงิน ลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย สวมเสื้อชั้นในและเสื้อซับในสีขาว ไม่มีลวดลาย สวมกระโปรงทรงเอ ไม่รัดรูป สีกรมท่า ไม่มีลวดลาย ชายเสมอกัน ความยาวต่ำกว่าเข่า 3 นิ้ว สวมถุงน่องเต็มตัว สีธรรมชาติ สวมรองเท้าหนังหุ้มส้น สีดำ หัวตัด ไม่มีลวดลาย ไม่มีเหล็กหรือโลหะ ไม่มันวาว ความสูงไม่เกิน 2 นิ้ว สวมทับด้วยชุดครุย ตามแถบสีประจำสาขาวิชา และระดับการสำเร็จการศึกษา ชุดครุยวิทยาฐานะ ในปีนี้ มหาวิทยาลัยได้ออกระเบียบใหม่ โดยตราไว้ในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยปริญญาในสาขาวิชา อักษรย่อสำหรับสาขาวิชา ครุยวิทยาฐานะ เข็มวิทยาฐานะ และครุยประจำตำแหน่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2567 โดยได้ใช้แถบสีประจำสาขาวิชา จำนวน 12 แถบสี ดังนี้ แถบสีเทา แถบสีประจำสาขาวิชาการจัดการ แถบสีฟ้าเทา แถบสีประจำสาขาวิชาการบัญชี แถบสีส้ม แถบสีประจำสาขาวิชาเทคโนโลยี แถบสีฟ้า แถบสีประจำสาขาวิชาบริหารธุรกิจ แถบสีเขียวอ่อน แถบสีประจำสาขาวิชาวิจิตรศิลป์และประยุกต์ศิลป์ แถบสีเหลือง แถบสีประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ แถบสีเลือดหมู แถบสีประจำสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ แถบสีส้มทอง แถบสีประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์ แถบสีเขียวหัวเป็ด แถบสีประจำสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ แถบสีน้ำตาล แถบสีประจำสาขาวิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ แถบสีฟ้าหม่น แถบสีประจำสาขาวิชาสัตวแพทยศาสตร์ แถบสีม่วง แถบสีประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมศาสตร์ ครุยวิทยาฐานะ มี3ลักษณะดังนี้ ครุยดุษฎีบัณฑิต มีสำรดรอบแขน แบ่งเป็น3ตอน ครุยมหาบัณฑิต มีสำรดรอบแขน แบ่งเป็น2ตอน ครุยบัณฑิต มีสำรดรอบแขน แบ่งเป็น1ตอน ทรงผม สีผม และเครื่องประดับบัณฑิตหญิง จัดแต่งทรงผมสุภาพ เรียบร้อย สีดำหรือสีธรรมชาติ ไม่ทำสีผม ไม่แต่งทรงผมแฟชั่น ไม่ติดเครื่องประดับบนศีรษะ กรณีผมยาวให้มัดรวบเกล้าหรือเก็บผมให้เรียบร้อย ไม่สวมวิกหรือตาข่ายคลุมผม ตัดเล็บมือสั้น ไม่ทำสีเล็บ ไม่สวมเครื่องประดับทุกชนิด ทรงผม สีผม และเครื่องประดับบัณฑิตชาย ทรงผมสั้น สุภาพ เรียบร้อย สีดำหรือสีธรรมชาติ ไม่ทำสีผม ไม่แต่งทรงผมแฟชั่น ไม่ติดเครื่องประดับบนศีรษะ ตัดเล็บมือสั้น ไม่ทำสีเล็บ ไม่สวมเครื่องประดับทุกชนิด การทำความเคารพ บัณฑิตยืนตัวตรง สายตามองตรงไปข้างหน้า เท้าชิดกัน ส้นเท้าปิด ปลายเท้าเปิดเล็กน้อย แขนแนบลำตัว เหยียดตรง นิ้วเรียงชิดติดกัน โน้มตัวลง ตั้งแต่ระดับเอว ก้มศีรษะโค้งคำนับ สายตาอยู่ระดับกระดุมเสื้อเม็ดที่สอง โค้งคำนับในจังหวะที่พอดี ไม่ช้าหรือเร็วเกินไป ทรงตัวให้ตรง มือแนบลำตัวตลอดเวลา การลุกออกจากแถวและเดินขึ้นเวที อาจารย์กำกับหัวแถวลุกขึ้นทำความเคารพและให้สัญญาณมือ โดยอาจารย์จะยกแขนขวาเหยียดตรงไปข้างหน้าแบมือขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณให้บัณฑิตลุกขึ้น บัณฑิตลุกขึ้นตามสัญญาณมือของอาจารย์กำกับหัวแถว เมื่อบัณฑิตลุกขึ้นพร้อมกันแล้วอาจารย์กำกับหัวแถวจะทำการคว่ำมือลงและลดระดับแขนลงเพื่อเป็นสัญญาณให้บัณฑิตทำความเคารพบัณฑิตทำความเคารพโดยพร้อมเพรียงกัน การเดินขึ้นเวทีเมื่อบัณฑิตทำความเคารพแล้วให้หันไปทางซ้ายเดินตามอาจารย์กำกับแถวเพื่อขึ้นเวที เมื่อถึงจุดทำความเคารพที่หนึ่ง อาจารย์จะหันไปทางที่ประทับ ทำความเคารพและจะคอยให้สัญญาณเพื่อให้บัณฑิตเดินเข้ามายังจุดทำความเคารพที่หนึ่ง บัณฑิตเดินขึ้นบนเวทีหันหน้าไปทางที่ประทับทำความเคารพณจุดทำความเคารพที่หนึ่ง การเดินเข้ารับปริญญาบัตร เมื่อบัณฑิตทำความเคารพณจุดทำความเคารพที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ให้บัณฑิตเดินตามแนวเส้นทางเดินเข้าไปยังแท่นประทับ โดยการก้าวเท้าซ้ายขวาซ้ายตามลำดับ บัณฑิตจะต้องเดินโดยลำตัวตั้งตรงมองไปข้างหน้าแขนแนบชิดติดลำตัวไม่แกว่งแขนเมื่อบัณฑิตก้าวถึงจุดรอคอยให้หยุดรอในลักษณะเท้าทั้งสองข้างอยู่ชิดติดกันเพื่อรอก้าวไปยังจุดทำความเคารพที่สอง การเข้าไปยังจุดทำความเคารพที่สอง ให้บัณฑิตก้าวเท้าซ้ายตามด้วยเท้าขวาหมุนลำตัวต่อไปทางซ้าย90องศาหันหน้าเข้าไปยังแท่นประทับ เท้าทั้งสองข้างอยู่ชิดติดกันแล้วทำความเคารพณจุดทำความเคารพที่สอง การรับปริญญาบัตรให้บัณฑิตก้าวเท้าซ้ายนำณจุดทำความเคารพที่สองเพื่อไปยังจุดรับพระราชทานปริญญาบัตรตามด้วยเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายตามมาชิดติดกัน ยกแขนขวาขึ้นเสมอขอบปริญญาบัตร นิ้วมือเรียงชิดติดกันสายตามองที่ปริญญาบัตร ข้อมืออยู่มุมขวาของปริญญาบัตร ช้อนมือลงใต้ปริญญาบัตรโดยให้หัวแม่มืออยู่ด้านบนของปก จับใบปริญญาให้แน่นแล้วดึงปริญญาบัตรเข้ามาแนบลำตัวด้านหน้าในระดับเหนือเข็มขัด การถอยออกจากจุดรับปริญญา เมื่อบัณฑิตรับพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว ให้ถอยหลัง3ก้าวเยื้องไปทางขวามือประมาณ 45 องศา โดยถอยเท้า ขวา ซ้าย ขวา ถอยเท้าซ้ายมาชิดติดกัน ถวายความเคารพ แล้วหมุนขวาเดินไปตามแนวทางเดินเพื่อลงจากเวที การเดินลงจากเวทีและกลับแถวที่นั่ง ระหว่างที่บัณฑิตเดินลงจากเวทีเพื่อกลับมายังแถวที่นั่ง ขอให้บัณฑิตเชิญปริญญาบัตรไว้ในระดับเหนือเข็มขัด เดินอย่างสำรวมจนถึงแถวที่นั่ง เมื่อถึงแถวที่นั่ง อาจารย์กำกับท้ายแถว ลุกขึ้นทำความเคารพไปทางแท่นประทับ และให้สัญญาณมือ โดยยกแขนซ้าย เหยียดตรงไปข้างหน้า แบมือขึ้น เพื่อเป็นสัญญาณให้บัณฑิตเดินเข้าไปยังแถวที่นั่ง เมื่อบัณฑิตเดินเข้าแถวที่นั่ง กลับถึงที่นั่ง ให้ถวายความเคารพ และนั่งอย่างสำรวมจนสิ้นสุดพิธี การเข้ารับเหรียญเกียรตินิยมเหรียญทอง เหรียญเกียรตินิยมเหรียญทองจะมอบให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มีค่าระดับคะแนนเฉลี่ยสะสมสูงสุดในแต่ละคณะ โดยให้บัณฑิตยกแขนขวาขึ้นเสมอขอบกล่องบรรจุเหรียญ นิ้วมือเรียงชิดติดกัน สายตามองที่กล่องบรรจุเหรียญ ช้อนมือลงรับกล่อง โดยให้หัวแม่มืออยู่ด้านบนของกล่อง จับกล่องให้แน่น แล้วดึงแขนเข้ามาไว้แนบลำตัว ในระดับเหนือเข็มขัด สิ่งของต้องห้ามนำเข้าหอประชุม สิ่งของต้องห้ามมิให้นำเข้าภายในหอประชุม ประกอบด้วย โทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป อาวุธ นาฬิกา กำไล แหวน สร้อยคอ ตุ้มหู และเครื่องประดับทุกชนิด ปากกา ด้ายสายสิญจน์ กระเป๋าสตางค์ เหรียญหรือธนบัตร กระเป๋าเครื่องสำอาง กระดาษทิชชู่ กระดาษซับหน้า ลูกอม บุหรี่ หมากฝรั่ง ของขบเคี้ยวทุกชนิด กระดาษหรือเอกสารต่างๆ ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตทุกท่าน จะเข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรด้วยความถูกต้อง สง่างาม เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และพร้อมเพรียงกัน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มีพระภูวดลพระราชทานสมญานามให้ สีน้ำเงินน้ำทะเลเด่นกลางใจ เกียรติคุณสมนามยิ่งใหญ่ล้ำเลอค่า จะเทิดทูนบูชาไว้นิรันดร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ตะวันออกทุกคน พร้อมใจเดียวกัน สามัคคีร่วมใจร่วมสร้างสรรค์ เพื่อมหาพิชัยมงกุฎรักเถิดมัน เถิดแด่องค์ราชันถวายชีวี ปราบพยา ไม่รู้โรยรา เหมือนปัญญาแจ่มจ้า